พะโลโค วินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสะนิจังวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลัง ก็ขอให้โยมนะคิดดีพูดดีทำดีมีธรรมะสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละมีจงมีแก่โยมผู้มีปกติในการกราบไหว้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนคิดดีพูดดีทำดีพบแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความเจริญตลอดปีตลอดไปตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ไป ทำงาน
ไม่ไปค่ะมัน
ไหม วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่ได้ไป
วันนี้อยู่บ้านเหรอ
ที่บ้านเพราะมันมันมันเป็นตรงคอมันปวด
อ๋อเหรอ
ปวดที่คอ